ใส่ใช้ถ่าน
มอเตอร์ไซค์ใช้ถ่านโอ้
ถ่านถ่านหุงข้าวเรานี่แหละนี่
ใส่ถ่านแล้วมันขับได้บ่พ่อ
ครับได้ครับ ทุกอย่างต้องพิสูจน์
ขับรถมอเตอร์ไซค์ใส่ถ่าน ไกลสุดนี่จักกิโลครับ
มาจากวังตะพุงไปจุเทียค่าน้ำมันไปร้อยหนึ่งกลับร้อยหนึ่ง แต่แต่พอเฮ็ดตัวนี้มาบ่เสียน้ำมันพอบาทอันนี้เฮ็ดแล้วได้ผลครับร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าการทดสอบมาแล้วการกิโลหนึ่งวิ่งได้สามสิบถึงสี่สิบกิโลเมตรประหยัดค่าน้ำมันบ่ต้องไปซื้อแก๊สซื้อน้ำมัน
โอ้ยคือเร็วมาแล้วอ่ะ
ไม่ถ้าหน้าที่เดียวกับติดแล้ว
ใส่เวลาแป๊บเดียวสวัสดีครับพี่น้องครับเกษตรอิสานยุคใหม่มาแล้วครับมื้อนี้บาวนิวสิพาพี่น้องมาเบิง
เออ
สิ่งประดิษฐ์นะครับ <laughs> สุดยอดสิ่งประดิษฐ์จากภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับเด้อ
อืม
นี่นะครับบาวนิวอยู่กับคุณพ่อนรงค์เกณฑ์สาคูนะครับ
เกสาคู เออ
พิกัดมื้อนี้อยู่บ้านบ้านยังพ่อ
บ้านหนองกุงนาคำให้
บ้านหนองกุงตำบลหน้าค่ำให้อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภู
ตำบลนะ จังหวัดหนองบัวลำภู
นะครับสิ่งประดิษฐ์สุดทึ่งผมเห็นแล้วผมทึ่งแห้งผมกับเบิงมาในโซเชียลคือกันนะครับมื้อนี้ก็เลยขับรถจากอุบลมาหาคุณพ่อครับขออนุญาต
อืม
สอบถามรายละเอียดแล้วก็ วิธีการแล้วก็การทำงานอันนี้เขาเอื้น
อืม มอ
เอื้นยังพ่อ
มอไซค์ใช้ถ่าน
มอเตอร์ไซค์ใช้ถ่านโอ้
ถ่านถ่านหุงข้าวเรานี่แหละนี่ถ่านใหญ่กัน
ถ่านถ่านธรรมดานี่เนาะพ่อเนาะถ่านอันถ่านไม้นี่ละ
เออ
เนาะพ่อเนาะ
เออ
มอเตอร์ไซค์ใส่ถ่าน เอ้า ใส่ถ่านแล้วมันขับได้บ่พ่อ
ได้ครับได้ครับ
แม่นบ่ครับ
ครับได้ครับ ทุกอย่างต้องพิสูจน์อย่าเพิ่งเชื่อ
ทุกอย่างต้องพิสูจน์บ่แม่นลอยเอาน้ำมันใส่ในแถวนี้บ่ครับ
เออ บ่มีครับบ่มีบ่มีน้ำมันมีอยู่ในเครื่อง
<laughs> โอ้สุดยอดเลยนะครับเอ้าพ่อนรงค์ครับ
น้ำมันอยู่ ครับผม
พ่อใส่มาจักปีแล้วครับรถคันนี้
ผมผมเพิ่งทำเดือนที่แล้วเอง
พ่อครับ
วันที่เก้านี่คนมาเบิ่งเขาก็เลยทายดังไปเลยแบบ
แสดงว่าเพิ่งแล้วสดๆร้อนๆ
มือบ้านเขาก็แล้วสดๆทำเสร็จก็มาทดสอบเลยทำเสร็จก็ทดสอบไปยุกไป้เรื่อยๆไปยุกไปเรื่อย
บ่ครับ โอ แสดงว่ายังฮ้อนๆยังอุ่นๆอยู่เลย
ๆครับ
ครับบ้านพ่อครับขออนุญาตสอบถามคุณพ่อได้ แนวความคิดแล้วก็ไอเดียมาแต่ไสครับ
เออได้ได้มาจากอาจารย์ที่อยู่ทางเหนือ
ครับ
อาจารย์เพิ่นสาธิตให้เบิ่งก็เลยไปเรียนเนาะไปกับผอผอผอเพิ่นก็ไปไปหลายคนอยู่แต่ว่าเพิ่นผอเป็นเพิ่นเพิ่นเป็นผู้ลงทุนให้เด้
ครับ
ผออยู่ไอ้นี่ผู้กระดึงนี่ เพิ่นเป็นคนลงทุนให้ เพิ่นลงทุนเฮ็ดเบิด
โอ
อืม้แล้วเพิ่นก็สอนสอนเขาก็มาประยุกต์มาให้เรา
ได้แนวความคิดมาจากอาจารย์ทางเหนือ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์อยู่จังหวัดแพร่
ครับพ่อไปเรียนโดนหรือเปล่าครับ
เออผมก็เบิ่งในเชี่ยวๆนี่แหละ
บ่ครับ
เออ
เบิ้งแล้วก็ไปเรียนน้ำเพลิน
เบิ่งแล้วก็อาจผอเพิ่นไปเรียน
ครับ
บัดนี้เพิ่นมาเฮ็ดบัดนี้ผมก็ไปเบิ่งผอบัดนี้เพิ่นก็ยกเครื่องนี่ให้ผม ตอนแรกผมกลับมาผมก่อเองประกอบเองประกอบบัดที่สองลูกหลานผอแล้วป่วย
โอ้
เป็นโรคไต
ครับ
คุณหมอคุณหมอเอายาโรคไตผมเอายาโรคไตไปเพิ่นวันนี้เพิ่นเลยยกเครื่องให้ผมวันนี้ผมเครื่องเก่าผมยกให้อาจารย์เจ็บไปเลย
โอ้ เอา
วันนี้เฮ็ดไหม
ขออนุญาตมาตากล้องเข้ามาใกล้ๆ หลักการทำงานของเพิ่นพ่อครับมีมีส่วนประกอบอหย่างแน่รถเพิ่นถึงจะแล่นได้ครับ
อันนี้หนึ่งถังใช้ถ่าน
ครับ
นี่เอาถ่านใส่ตรงนี้ แล้วก็ย่ำใส่ถ่านแล้วเขาก็เปิดตัวนี้สำหรับเป่าติดเครื่อง เมื่อเอาไฟออก
ถังเฮาเฮาเอาถ่านใส่นี่
ครับได้
ครับ
อย่าให้เกินตัวนี้ อย่าให้เกินตัวนี้เพราะว่าถ้าเกินตัวนี้ถ่านแก๊สมันสิไปไม่ได้
โอ
ถ่าน้ถ่านนี่นี่นี่แค่กิโลเดียวนี่ถ่านเชิงสองเรื่องแต่ผมใส่แค่นี้ไม่ให้เกินนี้เพราะว่าถ้าเกินนี้มัน มัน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 ถ่านบ่ค่อยลง
ครับผม
ถ้ารถแล่นไข่มันเด่นวึกๆมันขัดเรื่องไปเรื่อย
ถังนี่ก็เป็นถังแก๊สเก่าเนาะพ่อเนาะ
ว่าจำเป็นครับว่าจำเป็นครับ เอาลงไปซื้อๆเลยก็ได้
ครับผม
แล้วครับมาประยุกต์เอานี่เพิ่นเฮ็ดมากสิเพราะว่าเพิ่นมีถังแก๊สเก่า เฮาเฮาสิเอาลงมาแห้งแห้งใหญ่แห้งดี
โอ
ถ้าไปใส่รถยนต์ต้องเอาใหญ่ๆไปใส่รถยนต์ก็ได้ครับขับรถได้คือกัน
้ ครับ ว่าง่ายๆพอเฮาใส่ถ่านลงไปนี่เพิ่นก็จะเกิดความร้อน
อ่านั่งบ่ร้อนต้องต้องติดไฟซะก่อน
ครับ
ติดไฟแล้วมันจึงเกิดเป็นแก๊ส
ก็คือความร้อนจากถ่านนี่จะไปขับเคลื่อน
ออกมาระบาย
รถมอเตอร์ไซค์
เข้านี่ออกระบายความร้อนก็มันระบายจากท่อเหล็กมันจะระบายให้มันเย็นเย็นจะเข้าท่อทีบีซี มันจะจะเข้าเครื่อง มันจะเข้าท่อไอเสียก่อนไอท่อไอดีไอดีจากมันจะกรองไอพวกขี้ฝุ่นต่างๆลงเนี่ยไอดีช่องช่องนี่มาเบิ่ง
ครับ
ไอดีก็ประดิษฐ์เอาไอเอาถังสีมาเฮ็ด อืมไอ้น้ำมันเครื่องใส่ทั้งใต้จังน้อย อ่า นี่ ไอมันจะออกมานี่ไอท่อสิ่งต่างๆทุกนี่นี่คือเป็นแก๊สบริสุทธิ์เข้าเครื่องยนต์เลย
โอ
แต่นี่ยังไม่พอผมจะทำอีกอันอย่างให้สองท้องท่อไอดีเลย
้
เฮ็ดท้องไอ้มันมันจังสิทานสิบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
บ่ครับพ่อ
ครับแก๊สมันจังสิอันนี้ยังใช้เก้าสิบ
โอ้ เอา
แต่ก็วิ่งได้
รถ รถคันนี้เติมน้ำมันบ่ครับ
น้ำมันก็ยังคือเก่าครับ
โอ้น้ำมันก็เติมอยู่
คือคือช่วงแรกต้องสตาร์ทด้วยน้ำมันก่อนแต่ถ้าว่าสตาร์ทน้ำมันก็ต้องให้แก๊สแดงซะก่อน
ครับ โอ
แต่ขั้นที่ออกตัวนี่ไปเดี๋ยวน้ำแก๊สมากก็ตึกก็ตึกเขาปิดน้ำมันทันที
้ โอ้ครับ
แต่ว่าถ้าถ้าด่วนเขาไปเลยพอพอไป พอแก๊สมันหอดเต็มทีแก๊สมาเต็มทีเขาจะปิดน้ำมัน
อื
แต่ถ้าอยู่กับที่ใช้เครื่องสูบน้ำนี่ออกแก๊สว่าเข้าเครื่องได้เลย
ม แสดงว่าพ่อก็สิเฮ็ดหม้องปิดน้ำมันไว้อีกหม้องหนึงบ่ครับ
มันมันก็ไม่ได้ดัดแปลงเด็กน้ำมันคือเก่ามันมีท่อน้ำมันอยู่ด้วย
ครับ
มันมีหมองเปิดหมองปิดอยู่ เขาสิปิดเท่ากับปลดลงนี่มันอยู่หมดนี่
ครับ
หมองปิดน้ำมันอยู่นี่ นี่ปิดน้ำมันพอพอมาแก๊สมาติมเท่ากับปิดเลย
โอ้ พ่อพ่อเครื่องนี่ฮ้อน
เออ
ใช้เวลาจักนาทีเพิ่นจังสิฮ้อนครับ
แล้วแต่เขาสิเร่ง
บ่ครับ
แต่ว่าแต่ว่าติดที่แรกนาทีหนึ่งก็ติดแล้ว
นะ
แก๊สเริ่มมาแล้วหนึ่งนาทีก็ติดแล้ว
หนึ่งนาทีนี่แก๊สนี่เริ่มแล่นไปแล้ว
เล่นแล้วมาแล้ว
สามารถปิดปุ่มน้ำมันได้แล้ว
บ่ต้องแล่นแล้วก่อนให้มันเครื่องห้อนแล้วก่อนให้ตัวนี้ห้อนให้ตัวนี้แดงเลย
โอ้ ครับ
นี่ข้างหน้านี่แดง
ใช่ป่ะ
นี่นี่ตรงนี้สีแดงยังคือเลย
โอ้นี่บ่ครับ
ครับครับตัวนี้สีแดงนี่ครับ
ท่อท่อนี่ต้องแดงเลยบ่
ครับแดงให้ให้แก๊สมามันสีแดงเลยแต่ว่าแก๊สมาเต็มที่แล้ว
ครับ
แต่ว่าขั้นหุงต้มหรือใส่ถังนี่ใส่เครื่องสูบน้ำนี่ พอแก๊สมาเปิดได้เลยครับ
โอ
แต่ว่ามอเตอร์ไซค์เขาต้องขับเคลื่อนเขาไปช้าไปเร็วเนี่ย
้ ครับผม
แต่ว่าถ้าแดงเต็มที่แล้วแห้งขับแห้งดีไปเรื่อยๆ
พอตัวนี้แดงปุ๊บเราสามารถปิดปุ่มน้ำมันได้
ปิดน้ำมันได้เลยครับ
แล่นแก๊สได้อย่างเดียว
แล่นได้สบายปิดน้ำมันเลยบ่ต้องใส่
เอาพ่อครับ
อืม เดี๋ยวเปิด
เติมเทื่อนึงนี่เติมจักโลครับ
แล้วแต่ครับแล้วแต่เขาสิเป็นพืชแล้วแต่เขาสิใส่
จังสิเต็ม ครับ โดยปกติพ่อเติมเติมกิโลนึงได้บ่ครับ
ได้คือกันครับ
ครับ
มันอยู่กับเฮาแล้วแต่ใจจะมัก
นี่นี่วิธีเปิดครับนี่มาเบิ่งไกลๆนี่ไหม
มีที่เปิด นี่เปิดตัวนี้
เบิ่งอุปกรณ์
เปิดสำหรับเปิดเปิด
คุณพ่อ
อันนี้ประดิษฐ์เองด้วยเครื่อง <laughs> เอาแบบลูกทุ่ง
<laughs> เครื่องเปิด พ่อนรงค์ครับขออนุญาตถามคุณพ่ออายุเท่าไหร่แล้วครับ
แปด แปดสิบเอ็ดปีครับ
แปดสิบเอ็ดเด้อครับพี่น้องเด้อ
แต่ว่าโรคภัยไม่มี
ครับแข็งแรงแห้ง
อุดมสมบูรณ์เพราะว่าเป็นหมอสมุนไพร กินยาอยู่วัฒนะเหตุเวียกบ่หูจักเมื่อย
ถังนี่ก็เฮ็ดดัดแปลงเอง
ดัดแปลงเอาจารย์เพิ่นดัดแปลงมาแล้วเพิ่น
ครับ โอ้เอาถ่านที่นี่เลย
ครับทานใช่นี่มันมีทานอยู่บ่
โอ้ใส่ ใส่ใส่เต็มนี่ก็สิหลายโลเติบเลยเนาะพ่อเนาะ
ก็จักบ่ได้คำนวณแต่ว่าถึงถึงนี่มันสิประมาณสองโล
ครับ ครับ
อันนี้ประมาณโลหนึ่งผมคิดไว้แต่ว่าผม
พอดีเลยเอาขออนุญาตพิสูจน์เลยได้บ่พ่อ
เอาพิสูจน์เอาทานใส่
ตอนนี้ถ่านบ่มีเลยถังเปล่าๆ
ขั้นขั้นที่เอาทานออก เอาเปิดทางนี้มันจะออกไหมพี่
ครับ ได้เห็นกันทั่วประเทศว่า
อืม
แล่นได้อีหลีบ่
อ่าบริทานนะฐานของเขา
ครับ เอาคุณพ่อเอาถ่านใส่นะครับเดี๋ยวพ่อนรงค์เอาถ่านใส่
ท่านมันก้อนใหญ่เขาเห็นก้อนน้อยๆ
ครับ
เพราะมันมันมันยังบ่ค้ำกัน
โอ้ ถ่านก็คือเศษถ่านเนาะพ่อเนาะ
ได้เบิดครับแต่ว่าถ่านต้อง เขาเรียกว่าถ่านไบโอชาถ่านความร้อนสูง
ครับ ผมบอกครับ
ครับถ่านร้อนสูงมัน
ถ้าเป็นถ่านทั่วไปได้บ่ครับพ่อครับ
ได้คือกันครับแต่ว่าแก๊สมันบ่หลาย
อืม
แต่ถ่านไบโอชาไทยทำจากถังนั่นแหละ
ครับ
ถังสองร้อยลิตรเนี่ย ความร้อนอุณหภูมิสูง
จำ จำเป็นบ่ครับพ่อว่าต้องใส่ไม้หยังถ่านเนี่ย
บ่เกี่ยวครับแต่ถ้าไม้ไผ่ดีที่สุด
ผมบอกครับ
แก๊สจะมากครับไม้ไผ่นั่นประธานไม้ไผ่เห็นบ่กองเอง
โอ
เตาถ่านต้องเตาถ่านก็มีส่วนประกอบอยู่
้ ครับ
แต่ว่าถ้าไม่มีก็ บ่จำเป็นถ่านหยังก็ได้ได้เบิด
ครับผม
แต่ว่าแก๊สมันจะน้อย
ครับ
แต่ว่าขับเคลื่อนได้คือก็
เอา เอาก้อนก้อนใหญ่กว่านี้ได้บ่พ่อ
อันนี้ท่านบ่ท่านได้ทดสอบ เพราะว่าอาจารย์เพิ่นให้ใส่แค่นี้
โอ้แต่ ครับ
ก่อนจะนี้
โอ้อาจารย์เพิ่นให้ใส่ก้อนน้อยๆ
กับกันเพิ่นเฮ็ดมาสิเฮ็ดตามเพิ่นแต่ว่าน่ะเฮาต้องไปไปอยู่ที่เรา
ครับผม
แต่ว่าต่อไปผมจะเอาถ่านแบบถ่านอัดแท่ง
ครับ
บดบดละอัด มันจะสิโดนมันสิทน
เอา พ่อเคยขับรถมอเตอร์ไซค์ใส่ถ่าน ไกลสุดนี่จักกิโลครับ
มาจากมาจากวังตะพุง
ครับ
มามาถึงนี่บ่ต้องเติมน้ำมันเลย
วังสะพุงจังหวัดเลย
ข้างพื้นเอม เอมเออจังหวัดเลย
ครับ
ไปจุเทียค่าน้ำมันร้อยหนึ่งไปร้อยกลับร้อยหนึ่งไปร้อยหนึ่งกลับร้อยหนึ่ง แต่แต่พอเฮ็ดตัวนี้มาบ่เสียน้ำมันพอบาท
<laughs> ครับ ขับรถจากจังหวัดเลยมาฮอดจังหวัดหนองบัวลำภู
เออ อืม
บ่ต้องเติมน้ำมันเลยใส่แค่นี้ครับพี่น้องนี่
อืม ไม่เชื่อก็อย่าเชื่อ
ทาน
ต้องทดสอบ
<laughs> สุดยอดโอ้อัจฉริยะอีหลีได้อวะนี่
เอาละแค่นี้ก็พอแล้วทดสอบคือ
เอาแค่นี้พอแล้วพอเนาะ
อ่าบ่ต้องใช้หลายดอก
ซ้ำนี่บ่ฮอดโลได้อครับพี่น้องเด้อ
บ่บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังบ่จำเป็น
บ่ พ่อสิลองให้เบิ่งซื่อๆ
อืมสิลองให้ทด
ปิดฝาบ่พ่อ
ปิดฝาหมุนให้
ปิดฝาให้แน่นนะครับเอา
อ่า
หลักการก็สิใส่ใส่ความร้อนนะครับพี่น้องเด้อ
อ่าครับเดี๋ยวเฮ็ดให้
เป็นถังถังแก๊สเก่า
ถังถังแอร์นี่ ถังแอร์เก่าถังได้ได้ได้เบิดครับ
ถังแอร์เนาะพ่อเนาะ ครับ
แต่ความจริงไม่จำเป็นครับเอาลงมาซื่อๆเลยก็ได้ เข้ามาดัดแปลงเอา
ครับ
ได้เบิดวิธีการ ทุกอย่างมันบ่จำเป็นต้องคงที่เอาเอาแค่หลักการซื่อๆ
ความร้อน บานตานี่แก๊สมันก็สิแล่นไปน้ำทอนี่เนาะพ่อ
ครับใช่ใช่ใช่
แล่นจากทอท่อเหล็ก
นี่ท่อเหล็กระบายความร้อนก่อน
ครับ
จากท่อเหล็กจังเข้าท่อพีทีพีซี
จากท่อเหล็กมันก็สิมาตัวนี้สิเป็นท่อเขาเอิ้นหยังพ่อที่ที่
เออท่อออกจากท่อเหล็กนั่นละ
ที่ที่เขาใส่ในท่อรถยนต์
ไอ้ท่อรถยนต์นั่นแหละ
ครับ
มันจะเข้าท่อมันจะเข้าไอ้นี่ มองไอ้แก๊สไอ้เครื่องกรองอากาศ เจ้าของอากาศเพราะเพราะกรองอากาศแล้วแก๊สแก๊สตัวนี้มันจะลอยขึ้นเทิงตัวนี้เข้าเครื่องยนต์ได้เลย
โอ้
ของปัญญาแค่ง่ายๆนี่ครับบ่บ่
ครับผมครับผม
อืมบ่มีอย่างยากบ่
จาก จากความร้อนจากท่อเหล็กสิมาท่อสีดำนี่ก่อน
เออเออใช่ใช่
นะครับพี่น้องเด้อ
อืมให้มันเย็น
จากท่อดำนี่ก็สิมาท่อพี
อืมเข้าท่อ อืม
วี ซี
เออเขาออกมาดิเขาเขานี่เขาท่อที่บีซี
ท่อหนึ่งนิ้ว
อืมนิ้วนิ้วทั้งครับนิ้วนิ้ว
เนาะพ่อเนาะ จากท่อ พี วี ซี ก็สิมาถังตัวนี้
เออถังหมอหมอหมอกอง
ตัวนี้สิเป็นถังพลาสติก
เห็ดหยังก็ได้ครับอันนี้ผมเอาถังสีมาเฮ็ดนั่น
ครับถังสีถังพลาสติก
อืมแต่ว่าเอาน้ำมันเครื่องไว้ทางใต้เนี่ย
ครับผมไป
เพราะว่าขี้ฝุ่นมันจะตกลงมันเป็นหมอก
อ๋อดักดักขี้ฝุ่น
ดักดักดักฝุ่น
ครับผม
ตัวดักตัวดักขี้ฝุ่นแบบนี้เมื่อเด็ดแต่แก๊สบริสุทธิ์มันจะลอยขึ้นเทิง
ครับ
เข้าเครื่องเข้าหุงต้มเข้าหม้อเข้าเตาได้เบิดทุกอย่าง
ลอยมาน้ำสายนี่ละ
เอออ่ามาน้ำสายเดียว
สายนี่หลังจากสายนี่แล้วก็สีมาเข่าทอ พี วี ซี อีกเทื่อนึง
อืม
เนาะพ่อเนาะ
แล้วออกจากสายนี้เข้าเครื่องเลยครับ
โอ้พ่อพ่อ
อืมเออเข้านี่นี่อืมเออนี่เข้ามานี่เออเข้า
โอ้มาเข่าทอ พีวี
เออเข้าที่พี่ที่จังก็ค่อยออก
ซีก่อน ครับ
อืมออกนี่สายเข้าเครื่องนี่ อืม
โอ
มันมันไปตาม้สเต็ปของมันอยู่
ครับ
เนี่ยเบื้องตามทอน
โอ
อันนี้ผมเฮ็ดให้มันยุ่ง้ยากซื่อๆเพราะว่าไปจะสอนคน ความจริงอาจารย์เพิ่นบ่ให้มีเท่านี้
<laughs> โอ้สีแลนมาพี่ครับ
ครับแบบแม่น
แก๊สสีแลนมาพี่แก๊สสีแลนมาพี่เด้อครับเด้อกล่อง
เดี๋ยวโทรมาอีกแล้ว
แก๊สสีแลนมาพี่สีมาเขานี่ กะสีมามาหอดนี่ครับนี่ครับ นี่ สุดท้ายสีมาเขานี่เลย
ครับเอาเข้า
แต่คุณพ่อก็สิเฮ็ดว่าวไว้เยอะแยะเลย
เห็นว่าไว้
ว่าวแต่ละตัวนี่มีหน้าที่อย่างไรเนี่ยพ่อ
ระบายอากาศครับ
ครับ
ระบายถ้าเป็นเขาพวกสูบน้ำเขาก็เป็นนี่ไปเป็นตัวเร่งในตัวตัวนี้เป็นตัวเร่ง
ครับ
บ่เขาบ่ต้องเร่งตัวนั้น
อ่ะ
บัดนี้สิติดเครื่องให้เบิ่งได้บ่
ติดเลยครับพ่อ
ขั้นตอน
ขออนุญาตจุด
จุดแก๊สให้ดูเป็นแดง
จุดเลย โอ้ต้องใส่แบตเตอรี่นะบ่พ่อ
สำหรับไปให้ไปหน้าพวกไปป่าไปดงด้วย
หมายถึงว่า
สตาร์ทที่แรก มันบ่มีไฟแต่ถ้าอยู่กับหนีมันบ่มีไฟเขาใส่ไฟฟ้าได้
โอ
อันนี้สำหรับค้นไปผู้ไปเขาไปป่าบ่ดง
ครับ
เออจะให้จับข้างแดงแดงนี่แดงนี่
เอาสีได้ป่ะ แดงฟังผล
บวกแดงบวกดำลบ เนี่ยถ้าถ้าผิดขั้วมันจะช็อตทันที
นี่นะบ่เนาะ
ไม่เออถูกขีบนอนก็ได้ขีบตั้งก็ได้
เว้ย
เอาเอาหนีบจับจับทางนี้
นี่บ่พอ
มันมันบ่ค่อยดีปานใดเออ เออ
มันสิบ่ดูดบ่พอ
บ่บ่มีบ่มีปัญหาดอกบ่ยานหยังแบบบ่ไฟสิบสองโวลต์นึง โอเค แบบนี้ก็เปิดตัวนี้
โอ้ต้องใส่แบตเตอรี่นำบ่พอ
แบตเตอรี่สำหรับเข้าไปให้ไปหน้าครับไปหัวไปสวน
ครับ
มันบ่มีไฟบ่ว่าสตาร์ทต้องสตาร์ทที่แรกต้องใส่ไฟ
โอ้ครับ
ต้องใส่พัดลมดูด
การสตาร์ทต้องใช้ไฟ
ต้องใช้พัดลมดูด
เอาขั้นตอน พอหมุนออกแค่ยังครับ
มึงเอาเปิดเปิดให้สำหรับติดติดเกียร์ครับติดไฟ
แสดงว่าเวลาติดนี่พอต้องเปิดนี่บ่ครับ
ครับต้องเปิดครับเปิดเปิด
เปิด เปิดเปิดทุกครั้ง
เปิดเปิดเปิดทุกครั้งแบบนี้เขาเศร้าใส่เขาก็ปิด
อ๋อครับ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 
ปิดแล้วพอท่านที่ดับ ถ้าดับต่อไปท่านก็ยังค้างอยู่
เอา โอ้ให้ทานเป็นเหี่ยวออกนี่
เนี่ย
ครับ เอาแล้วก็สีจุดไฟ
จุดไฟต้องเปิดพัดลมก่อนครับ
ครับ
นี่ เปิดพัดลม
เปิดพัดลม
นี่
ครับ
นี่ไฟ
พลังงานจากการเปิดพัดลมนี่มาจากหม้อแบตเตอรี่
ดูด ไอ้ ไอ้นี่ตัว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 ดูดตัวนี้เป็นตัวดูด
โอ้ตัวดูดเอามาเบิ่งมาเบิ่งไปสิจุดพี่ มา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 
อันนี้ฮะไฟมันสีแดงเห็นปะ
นี่จุดแล้วนะครับเด้อ
เห็นปะไฟแดง
จุดแล้วจุดแล้ว
เห็นไฟแดง
ตอนนี้ตอนนี้แดงแดงจึงครึ่งเลย
นี่อะไรจีเลย
เห็นว่ากล้องผีมาเบิ่งผีชัดเลย อันนี้คือทานทานเพิ่นจะไหลลงทานจากนี่จะไหลลงมาข้างล่างนี่เนาะพ่อเนาะ
อืม อืมอืมอืม
ทานไบโอชาทานไบโอชาเขาจะติดไฟง่ายเด้อครับเด้อ
อืมใช่ ทาน ทานความร้อนสูง
นี่ครับแดงแล้ว
นี่นะควันแก๊สออกแล้วเริ่มออกแล้ว
แดงจึงครึ่งอุ้ย
อ่ะ
อุ้ยคือเร็วมาแล้วอ่ะ
ไม่ถ้าหน้าที่เดียวกับติดแล้ว
ใส่เวลาแป๊บเดียวบ่บ่ทันฮอดหนึ่งนาที
อืม เนี่ยทั้งนี้ก็แดงเนี่ยทั้งนี้ก็แดงจริง
ตอนนี้เกิดเป็นแก๊สแล้วโอ้
หุงข้าวต้มแกงได้เลยใส่เครื่องสูบน้ำได้เลย
ย สุดยอด
แต่ว่าถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์เขาต้องให้ตัวนี้ห่อนก่อน
ครับสุดยอดอัจฉริยะโอ้ย
นี่สำหรับถ้าถ้าใส่หม้อถ้าใส่แก๊สตรงนี้
ครับ จุดไปบ่ถึงบ่ทันถึงหนึ่งนาทีครับเกิดเป็นแก๊สแล้ว
นี่ถ้าสิใส่เครื่องสูบน้ำใส่
ครับ
ใส่แก๊สหุงต้ม เอาเอาสวมเข้าตัวนี้
แต่ว่ากินบ่มีนะพ่อเนาะ
บ่มีบ่มีนี่เห็นว่ามันจะออกพี่
โอ
ไป้เข้าไปเข้าเครื่องสูบน้ำได้เลย
บ่พ่อ
ถอดข้าวบิวออกตัวนี้เข้าเลย
ถ้าเกิดว่าสิหุงข้าวก็ใส่ได้บ่ครับ
หุงเข้าใส่แก๊สครับใส่แก๊สใส่หม้อเข้าแก๊สเข้าได้แต่ว่าไฟไฟจุดนี้บ่ติดนี่
โอ้เอาเฮาเฮาก็ใส่ บ่พ่อ
ครับต้องผ่านหม้อถังก่อนผ่านไอ้หัวแก๊สก่อน
หัวแก๊ส
หัวแก๊สกับหัว
ว่าไงเฮาเอาสายนี่ไปสูบใส่หัวแก๊สเลย
ตาสูบเขาเลย
ก็สามารถนึ่งข้าวได้
หุงข้าวต้มแกงใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวให้ยังได้เบิดครับได้เบิดจุดดัง
ต้มปลาได้ โอ้
แล้วก็สอดแล้วเฮ็ดไว้สอนคน
ครับ โอ้สุดยอดเลยนะครับคุณพ่อณรงค์ เดี๋ยวตอนนี้เฮาทาให้มองนี้เพิ่นฮ้อนเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับทาให้มองนี้เพิ่นฮ้อน
มันมันจะเริ่มแดงแล้ว แต่ว่าถ้าอยากนั่นทดสอบกับขี้ได้เลยพอแลนไปเดี๋ยวมันห่อนมันกระตุกกระตุกแกนมาเข่าเครื่องได้เลย
บ้าพ่อ
กลับกลับรถได้เดี๋ยวจะขี้ให้เบิ่งนางทอดไปน้ำเลยถ่ายขี้ไปพร้อม
ฮ่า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  ทดสอบ ทดสอบ
ทดสอบ
อันทอนี่เพิ่นบ่ทันฮ้อนเนาะพ่อเนาะ
ว่า มานี่ดับดับได้แล้วตัวนี้
โอ้แต่ว่าเพิ่นจะเพิ่นจะเริ่มเริ่มอุ่นๆแล้วได้พ่อนี่
ตัวนี้เศร้าไส้
บ่ครับโอ้ใส่แค่นี้เอง
ใส่แค่นี้ใส่ทอดพ่อมันตีกับพ่อแหละพ่อทานตีแต่กับพ่อเลย
โอ้เพิ่นใส่
ตัวนี้ถอดออกด้วย
ใส่ดูดทานใส่เป่าทาน
ใส่ดูดจังเดียว อืม
ให้ให้ทานเพิ่นติดให้เพิ่นฮ้อน
อืม
อันนี้รู้สึกว่าจะเริ่มอุ่นๆแล้ว
น่าเริ่มเริ่มห้อนแล้วอืม
เนาะพ่อเนาะ ไปครับ เดี๋ยวจะลองเบิ่งนะครับ พ่อณรงค์ ขับไปฮอดหนองบัวลำภูได้บ่พ่อ
ได้ไปใช้ได้เบิดแล้วไปฮอดกรุงเทพก็ได้
ครับ
แล้วต้องแต่เติมธาตุไปเรื่อย
โอ้เฮาต้องเตรียมทาน
ครับเตรียมธาตุไปใส่เป็นอะไร
โดยเฉลี่ยก็คือหนึ่งกิโลวิ่งได้
ไปน้ำ สามสิบถึงสี่สิบกิโลเมตร
โอ้ครับ ทานหนึ่งกิโลแล่นได้สามสิบถึงสี่สิบกิโล
ครับเดี๋ยวจะเข้าที่ไปเร็วไปซาไปเร็ว
ขึ้นขึ้นเลยป่ะพ่อ
เลย อันนี้ที่ติดติดติดตอนนี้เริ่มติดแต่มันก่อนดิเพราะว่าเขาต้องการขับไป
ครับ
นี่ปิดบ้านตัวนี้
โอ้ตัวนี้ปิดได้เลย
ปิดปิดได้เลยครับ
ปิดบ่ให้บ่บ่ให้อากาศเข้ามา
เข้าใส่แล้วแก๊ส ครับมามาเพราะว่าเขาเริ่มจะติดอย่างเดียว
ครับผม
แล้วนี่มันสิมันติดอยู่ก็มันเอง เห็นไหมไฟแดงไหม โอเค
ไฟแดงมาไฟแดงมา
คือบัดคนไปนั่งไปนั่งนั่งไปนั่งอีกคนนึงก็ได้ถ่ายไปด้วย
อ่า
ขี่ไปด้วยเลยคนถ่ายคลิป
ไปเลยครับพ่อ โอ้โห
เอา ตอนนี้ยังใช้ยังใช้อยู่
ตอนนี้ตอนนี้ยังยังใส่น้ำมันอยู่
เพราะว่าเริ่มสตาร์ทที่แรกเริ่มออกเดี๋ยวถ่านแก๊สมันมันมาเต็มที่มันหูหูในมือเขาเนี่ยละ
ครับ <laughs> โอ้
มันก็แล่นได้คือธรรมดารถเขาเนี่ยนะ
ครับ โอ้สุดยอดเลยเนาะพ่อเนาะ
เนี่ยแก๊สจะเริ่มมาแล้วเด่น
ผมว่าครับ
แก๊สเริ่มมาแล้ว
โอ้พ่อพ่อสิฮู้ได้ยังไงว่าแก๊สเริ่มมาครับ
มันมันมันหูในมือครับ
โอ้มันสิตามในมือตึก
ครับมันมันจะกระตุกปึ๊กปึ๊กปึ๊กแก๊สมันแห้งกว่าน้ำมันเด้
ๆครับ
มันจะกระตุกปึ๊กปึ๊กแล้ว
มันมันสิคือการกับพวกรถเติมแก๊สจังซี่เนาะพ่อเนาะ
มันจะบอก อ่าใช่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  เดี๋ยวออกถนนใหญ่กับปิดได้แล้ว
โอ้อ่าพ่อพ่อปิดวาล์ว
นี่ตรงนี้ มันดิบมีไหม
ครับปิดวาล์วเลย
ปุ๊บ บัดนี้ครับไปครับไปราบัด
ครับโอ้
แก๊สแก๊สมามันมาแห้งเด้
อันนี้คือแลน แลนแลนทานหรือเปล่าพ่อนี่
ครับผมผมเริ่มแล้ว เดี๋ยวมันจะเร่งขึ้นเรื่อยมันบ่คือนั่นน่ะมันแห้งแห้งไปเรื่อยไม่แห้งเร็วถ้าตกเกียร์ที่แล้วไปสบาย อ่าตอนนี้ออกถนนใหญ่แล้ว ใครมาศึกษาได้หมดว่าปิดว่าบัง ว่าสงวนลิขสิทธิ์ อาจารย์มันบอกให้ถ่ายทอดไปเรื่อยให้ทั่วประเทศนี่ ให้ดีมันจะได้ประหยัด
โอ้สุดยอดเลย
เอราวัณแห่งสั้นนี่สิ
ว่าครับ
มองหัวสร้างเอราวัณเมืองเลย ขึ้นได้บ่เนาะขึ้นได้ดี แต่ว่าเขาก็ฟดเกียร์หนึ่งมาเรื่อยๆอืดอืดขึ้น แสดงว่ามันใส่ได้มันแห้งยี่
ครับหลังจากหลังจากเศร้าใส่มาแล้วเขาก็ปิดไว้เนาะพ่อเนาะ
ใช่ เดี๋ยวมันก็ดับเองแค่นี้เดี๋ยวก็ดับแล้ว
บ่ครับ
ถ้าปิดว่าวช่วงนี้
อันนี้เพิ่นก็สิเพิ่นยังฮ้อนบ่พ่อจำได้บ่
อันนี้บ่ฮ้อนครับบ่ฮ้อน
โอ้บ่ฮ้อนเลย
นี่ก็บ่ฮ้อนครับฮ้อนได้แค่นี้เอง
เอ้าเอ้า
นี่ฮ้อนแค่นี้
โอ้โอ้บ่ฮ้อนอีหลีครับ
ฮ้อนนี่ก็เย็น
บ่ฮ้อนฮ้อนแต่ฮ้อนแต่ข้างล่าง
บ่ฮ้อนฮ้อนฮ้อนได้แค่นี้แค่แดงๆนี่
โอ้นี่
นะฮ้อนแค่นั้นแหละ
โอ้ก็อุ่นๆครับอุ่นๆครับ
ทุกอย่างเย็นเบิด
ทุกอย่างปกติเย็นหมดเลย
อืม
จะจะมีแค่ตรงนี้อุ่นๆ
เออนั่นแหละ
ครับเมื่อกี้คุณพ่อพาไปพิสูจน์แล้วออกถนนซีเลน <laughs> ท่ามกลางรถบรรทุกอ้อย <laughs> ประมาณสามกิโลนี่สุดยอดเลยขี่ไปได้ ประมาณ สองสาม นาทีนะพ่อเนาะ
น่าใช่ใช่
พ่อก็กดเข่าสู่โหมด
อืม
ทานนะครับแลนทาน นะครับซึ่งเป็นความฮ้อนนะครับแลนได้จริงสุดยอดเอาอยากให้คุณพ่อนรงค์ครับ
อ่า
ฝากอีหยังถึงพี่น้องจักหน่อยนะครับ
เออ อ่าหวัดดีหวัดดีผมพ่อใหญ่ณรงค์เด้ออยู่บ้านนาคำให้ตำบลนาคำให้อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู โทรศัพท์หมายเลขศูนย์ แปด เก้า แปด ศูนย์ สาม เก้า ห้า แปด เก้า ศูนย์ แปด เก้า แปด ศูนย์ สาม เก้า ห้า แปด เก้า อันนี้เฮ็ดแล้วได้ผลครับร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าผ่านทดสอบมาแล้ว หุงข้าวทานกิโลหนึ่งวิ่งได้สามสิบถึงสี่สิบกิโลเมตร
ครับ
ไปไปถ้าถ้าใส่ถ้าเครื่องใช้เครื่องสูบน้ำทานหนึ่งกิโล สูบน้ำได้ชั่วโมงหนึ่ง
โอ
เดี๋ยวเขาก็ไปอยู่กับหุงข้าวต้มแกงได้เบิด
้ สุดยอด
ใส่ใส่รถยนต์ก็ได้ อืม
พี่น้องสามารถเอาไปใส่ได้เนาะพ่อเนาะ
มา มาประยุกต์ครับมาเรียนรู้ได้ศึกษาถ่ายทอดให้หมด
ครับ
ไม่ไม่ปิดไม่บัง
ประหยัดค่าน้ำมัน
อืม
เนาะพ่อเนาะ
ประหยัดค่าน้ำมันบ่ต้องไปซื้อแก๊สซื้อน้ำมัน แต่ว่าซื้อซื้อสำหรับต่อเติมที่แรกที่ซื้อสตาร์ทเริ่มสตาร์ทที่แรก
ครับ โอ้บานคีท่านเขาก็เปิดเอาหันเนาะพ่อเนาะ
ถ้าถ้าเปิดทั้งรางครับเปิดทั้งราง
ครับ
มันมันสีมีทั้งเครื่องคือกันนี่เท่ากับหมุนออกมา
สามารถใส่ได้กับมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่น
ทุกรุ่นครับทุกรุ่นเขาบ่ได้ดัดแปลงหยังเพียงแต่ถอดถอดฝาไอดีออกกับเตาเข่าเลย
ครับผม ครับ สุดยอด
เข่าท่อไอดีเลย
ครับ เอาโอเค
เครื่องน้อยเครื่องใจบ่ได้ดัดแปลงทั้งสิ้น ยังเหมือนเดิม
ครับนี่สุดยอดนักประดิษฐ์อัจฉริยะนะครับเด้อเอาผู้ใดสนใจอยากมาเบิง
อ่ามามาเรียนรู้ได้
อยากมาเอาไปเฮ็ดก็
อืมได้
โทรติดต่อคุณพ่อได้
ได้ได้ได้ยินดีจะสอนให้
นะครับเอา พ่อครับมื้อนี้ขอบคุณครับ
อ่าขอบขอบคุณครับขอบคุณ
ครับหรือใครอยากได้ยาดีๆก็มา
อ่าดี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 
มาหาคุณพ่อได้นะครับเด้อ
ได้ได้ โรคยังที่ว่าว่าหายมานี่
<laughs> ครับ โอ้สุดยอดเลยนี่พ่อสุดยอดอีหลีนี่ คุณพ่ออายุแปดสิบเอ็ดแต่ว่าแข็งแรงแฮง
แปดสิบเอ็ดยังแข็งแรงปึงปัง
มียาดี ขอให้คุณพ่อสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนะพ่อครับครับขอบคุณครับ
อ่าครับครับโชคดีโชคดีครับ แบบแบบแผ่นกระทายไว้ด้วยนี่แบบแผ่น
ขอบคุณที่คุณพ่อที่เผยแผ่ความหูนะครับ แล้วก็สิ่งใหม่ๆให้พี่น้องประชาชนนะครับเนาะ
ความจริงเครื่องมันว่าหลายครับผมมาต่อเปิดแบตแผ่นมีแค่นั้นเอง
<laughs> เอาขอบคุณพี่น้องนะครับคลิปหน้าพอกันไหมครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
อ่าครับ อ่าโชคกันครับโชคโชคดี ของง่ายๆไม่ยาก
โอ้